กุ้ง ฉันยืนได้แล้ว
ระวังนะคะคุณประพิมพร ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวคุณก็กลับมาแข็งแรงเหมือนเดิมค่ะ แสดงว่า ฤทธิ์ยาที่พวกนั้นให้คุณ ยามันใกล้จะหมดฤทธิ์แล้ว นะคะ
ปล่อยฉันกุ้ง ฉันอยากจะเดินด้วยขาของฉันเอง แม้จะต้องล้มอีกสักกี่ครั้ง ฉันก็ไม่มีวันยอมแพ้เด็ดขาด ฉันทนเฝ้ารอที่จะได้ออกจากที่นี่เกือบ20 ปี จะต้องทนอีกหน่อย จะเป็นไรไปล่ะใช่ไหม
คุณเชื่อกุ้งแล้วใช่ไหมคะ ว่ากุ้งไม่ใช่พวกเดียวกับเขา เราจะออกไปจากที่นี่ พร้อมกันค่ะ
ใครบอก ว่านกที่มันมีปีกบินแล้วมันจะได้อิสระ ยังมีนกอีกตั้งหลายตัว ที่ถูกขังกรงไร้อิสรภาพ แต่มันก็คงดีกว่าฉัน ที่มันถูกขังเอาไว้เชยชมด้วยความชื่นชม ส่วนฉันน่ะเหรอ นอกจากจะไร้อิสรภาพ ยังถูกกระทำยิ่งกว่าสัตว์เดรัจฉาน แต่ฉันก็หวังว่าวันหนึ่ง ฉันจะได้ออกไปจากกรงนรกแห่งนี้สักที กุ้งเธอต้องช่วยฉันนะ
คุณประพิมพรคะ แล้วทำไมคนพวกนั้น ถึงคิดว่าคุณรู้เรื่องเพชรสีชมพูที่พวกเขาตามหาล่ะคะ
ก็เป็นเพราะฉัน กับพี่ประพิมพันธ์ เราสนิทกันมาก ถึงแม้ว่าฉันจะย้ายไปอยู่ที่กระบี่แล้วแต่เราสองคน ก็ยังติดต่อกันอยู่เสมอ พวกมันก็คงคิดว่า ฉันคงรู้ที่ซ่อนเพชร กุ้ง ฉันต้องขอโทษเธอด้วยนะเรื่องเหตุการณ์ในถ้ำวันนั้นน่ะ ฉันเกือบทำเธอตายไปด้วย
เรื่องนี้ก็เหมือนกันค่ะ คุณวาดภาพเหตุการณ์ต่างๆในถ้ำได้ แสดงว่า
ใช่ วันนั้นฉันตามลงไปด้วย
โห นี่คุณพ่อวาดเองกับมือเลยเหรอคะเนี่ย
ใช่แล้วจ้ะลูก น่าแปลกนะที่พวกเส้นทางลับกับกับดักต่างๆเนี่ย มันมาตรงกับเส้นทางลับใต้เคหาสน์ของเราด้วย
แล้วกิจนี้คืออะไรเหรอคะ เป็นประตูสมบัติหรือเปล่า
ถ้ายึดกริดนี้จากตำนานเนี่ยนะ อย่าไปแตะมันชนะลูกไม่งั้นละหินถล่มลงมาทับพวกเราตายแน่
งั้นคุณพ่อพาเราสองคนลงไปสำรวจถ้ำด้วยกันกับคุณพ่อได้ไหมคะ นะคะ หนูอยากไปกับพี่ประพิมพันธ์นะ
อย่าจับนะ อย่าจับชิวนะ มันอันตรายมากเลยรู้ไหม
ปล่อย
ไปเล่นกันดีกว่าปะ
นี่ ที่พ่อพาลงมาข้างล่างเนี่ยพ่อจะพามาดูกับดักที่พ่อทำไว้
วันนี้ลูก
เมียน้อย
ลูกเมียน้อย
ไอ้ลูกเมียน้อย
ลูกเมียน้อย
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 ไอ้ลูกเมียน้อย
ลูกเมียน้อย
ลูกเมียน้อย ลูกเมียน้อยไอ้ลูกเมียน้อย
ลูกเมียน้อย
ไอ้ลูกเมียน้อย
ลูกเมียน้อย
ไอ้ลูกเมียน้อย
เป็นแบบนี้นี่เอง
BugabooInter